สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ อ๊อด เคโอมารายงานตัวเหมือนเดิมนะครับมีมวยรักมวยชอบมวยมันวันศุกร์ทาง ทู โฟร์ ยู มาฝากกันนะครับก็เน้นหนักที่คู่เอกเลยนะครับคู่เอกนี่เป็นภาคที่สองนะครับเป็นปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับก็ขอล้างตาแก้มือนะครับกับเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคู่นี้นี่เจอกันมาที่สุราษฎร์ธานีนะครับก็เป็นเพชรอ่าวไทยครับเป็นฝ่ายเฉือนเข้าป้ายไปนิดเดียวเองนะครับคู่นี้มวยเข่าเหมือนกันรูปร่างก็ดีด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี่โอ้โหใหญ่เลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับ คู่นี้การเตรียมตัวฟิตซ้อมยอดเยี่ยมนะครับก็พอหลักบุญกับพิทักษ์ทางหลวงนะครับส่วนตัวมองว่าฟอร์มในช่วงระยะหลังเนี่ยนะครับเพชรอ่าวไทยนี่แข็งแรงมากนะครับแทงเจ็บนะครับอาวุธมีศอกด้วยนะครับปั้มไปปั้มมาผมยังคิดว่าน่าจะเป็นหนังม้วนเดิม ชอบไปที่เพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมใช้สีเสื้อของท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์มีอาชีพทุกไฟด้วยนะครับชอบครับชอบมากด้วยครับ